ครับผมวันนี้ก็จะพามาไล่วงจรมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำ 1.5 แรงนะครับ 1.1 กิโลวัตต์ 1.5 แรง ตัวนี้จะเป็นรอบ 3,000 RPM นะครับ เป็น 2 pole นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนวงจรขึ้นมาให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ รอยไหม้นะครับ ที่มันไหม้ก็คือรอยช็อตนะครับ ตรงนี้นะครับ รอยช็อต เดี๋ยวเราจะรื้อแล้วก็จะเขียนวงจรดูก่อนนะครับ เขียนวงจรไว้ก่อนนะครับ ทุกตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นก้อน run นะครับ เขียนขึ้นมา run ก้อนที่ 1 run ก้อนที่ 2 นะครับ run ก้อนที่ 2 นะครับ เขียนมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้คือก้อนที่ 1 นะครับ ก้อนที่ 1 หาง run ก็จะไปต่อกับหาง run ก้อนที่ 2 ตัวนี้นะครับเขาจะต่อลักษณะอย่างนี้นะครับ ก้อนที่ 1 ต่อก้อนที่ 2 หางอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สตาร์ทนะครับ สตาร์ทตัวนี้จะเป็นก้อนที่ 1 นะครับ ก้อนที่ 1 จะวางขึ้นมาข้างบนก้อน run นะครับวางถัดมาด้านซ้ายนะครับวางถัดมาด้านซ้ายอย่างนี้นะครับ ก็จะวางอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก้อนที่ 2 นี่ก้อนที่ 2 นะครับ เสร็จแล้วก็ run ไอ้สตาร์ทนะครับ 1 2 นะครับ หางนะครับ หางสตาร์ทต่อหางสตาร์ทนะครับ ก็จะพันอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ต้นตัวนี้นะครับ เนี่ยต้น run ต่อต้นสตาร์ทนะครับ ต้น run ตัวนี้นะครับ ออกมานะครับ แล้วก็มาต่อกับต้นสตาร์ทนะครับ รวมกันนะครับ ออกมาเป็นเส้นเดียวนะครับ สีแดงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ออกมาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็สตาร์ทเส้นนี้นะครับ สีดำตัวนี้นะครับ สตาร์ทเส้นนี้นะครับ ออกมาไว้นะครับ เขาไปเข้าไหนนะครับ เขาจะไปเข้ากับ cap นะครับ เขาจะไปเข้ากับ cap นะครับ เข้ากับ cap อย่างนี้นะครับ ฝั่งหนึ่ง ส่วน cap อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเอาปลาย run นะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้นะครับ เข้า cap นะครับ cap ตัวนี้จะ 20 ไมโครนะครับ 20 ไมโคร 450 โวลต์นะครับ ส่วนที่ออกจาก cap นะครับ ออกมานะครับ ออกมาแล้วก็มา ตรงนี้นะครับ มาเข้าปลั๊กนะครับ เป็นปลั๊กไฟ 220 โวลต์นะครับ ตัวนี้เข้าปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ วงจรปั๊มน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สายจะอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ด้านหน้าใบพัดนะครับ ต่อแบบนี้นะครับ จะหมุนถูกทางเลยนะครับผม